นะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับสาขาวิชาการบัญชีหน่อยค่ะ อ่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ จะมีกิจกรรมอ่าการแสดงของน้องๆอีกนะคะ
โอ้โหมุมดีมากเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้ เอากบอันนะไม่ทันเว้ย หมดแล้ว โอ้เพียบเลย ได้แล้วได้แล้วแม่มานั่ง ฉันถ่ายให้แล้ว มันมาเป็นรูปหัวใจด้วย นิดดูด้วยเป็นรูปหัวใจนิดดูก่อน นิดมานั่งดูแล้ว โอ้โห เฮ้ยอันตั้งแต่วันพ่อวะ
อันมาหลายงาน
โอ้โหเยอะเยอะ โอ้ยอันนี้ใหญ่แน่เลยอ่ะ
ประมาณสิบยี่สิบนาที